ทรัพย์นั้นเสีย เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานกระทำความผิดดังกล่าวซึ่งศาลเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด ให้จำคุก สามสิบหกเดือนและปรับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ที่ผ่านมาได้ปฏิบัติหน้าที่ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นพระ ชั้นผู้ใหญ่ ไม่เคยกระทำความผิดทางวินัย จึงเห็นสมควรให้รอการลงโทษ กำหนดสองปี ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า พระเถระผู้ใหญ่ ได้ถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกแต่ให้รอลงอาญานะครับซึ่ง เมื่อถูกตัดสินลงโทษแล้ว พระจะกลับมาห่มผ้าเหลืองอีกนั้น จะต้องผ่านกระบวนการบรรพชาอุปสมบท ถึงจะมีสิทธิ์ห่มผ้าเหลืองได้ ถ้าหากห่มโดยไม่อุปสมบทก็จะมีความผิดฐานแต่งกายเลียนแบบพระตามมาตราสองศูนย์แปด ประมวลกฎหมายอาญาด้วยความผิดเกี่ยวกับศาสนา จากที่ท่านบอกว่า พระ จาก สามแสน รูป หายไป แปดหมื่น รูป เหลือ สองแสนสองหมื่น รูป ก็ไม่ตรงกับข้อมูลความเป็นจริงนะครับปัจจุบันเรามีวัดอยู่ทั้งหมด ประมาณ สี่หมื่นสองพัน กว่าวัด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เกิดเรื่อง จนถึงปัจจุบันมีจำนวนไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน รูปครับ ซึ่งตรงนี้ แสดงให้เห็นว่า ในคำอภิปรายหรือคำ ที่ท่านเสนอแนะ ในการอภิปรายท่านนายกนั้นบางครั้ง อาจจะฟังได้ บางครั้งอาจจะฟังไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าหลายสิ่งหลายความเห็นที่ท่านเสนอแนะผ่านมายังรัฐบาลผมคิดว่าบางเรื่องรับฟังได้ ในปัญหาทางการเมืองที่ผมในฐานะรัฐมนตรีก็ดี ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดี ผมยังมี บางสิ่งบางอย่างที่อยากจะฝากถึงเพื่อนสมาชิก ทุกท่านในปัญหาที่ ท่านกำลังอภิปรายทั่วไป เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตทางการเมือง ตัวผมเองนั้นเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมา <coughs> เป็นเวลาทั้งหมดสิบกว่าปี ผมไม่เคยกระทำการสิ่งใด ฝ่าฝืน กฎหมายเลย แม้แต่ครั้งเดียว เพราะอะไรครับเพราะผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกของผมเนี่ยก็รักในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกับผม หากว่าพวกเรา คิด ว่าสิ่งที่ตอบโต้โต้แย้งซึ่งกันและกัน ที่พวกเราผ่านวิกฤตการเมืองมาในหลายๆครั้งผมคงไม่ลงรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกเราทราบกันอยู่แก่ใจ เราในฐานะสมาชิกรัฐสภา เรา รักสภาแห่งนี้ เราคิดว่าเราจะดำรงสภาแห่งนี้เพื่อเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง เราถ้าเราคิดว่า เราอยากเห็นสภาของเราศักดิ์สิทธิ์ เราอยากเห็นสภาของเราแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ผมอยากเรียกร้องพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เป็นเพื่อนของผม ได้หยุดคิดกันสักนิดหนึ่ง มาช่วยกันแก้ปัญหาในสภาของเรา ผมเห็นท่านนายก อยู่ทำงานกับท่านนายกท่านนายกยังไม่เคยตำหนิติติง ผู้ที่ออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาเมื่อสักครู่ท่านก็ยืนยันว่าท่านเห็นเหมือนลูกหลาน และส่วนตัวผมเองก็รับรองได้ว่า จะยืนยันเคียงข้างเพื่อไม่ให้เกิดพิษภัยกับลูกหลานไทยที่เป็นนิสิตนักศึกษา จะต่อต้าน ในสิ่งที่หากจะเกิดอันตรายกับเขา ผมไม่ต้องการสิ่งที่ท่านบอกว่ามันอาจจะเกิดความรุนแรง ผมไม่อยากเห็นสิ่งนั้น และผมอยากเห็นพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระงับสิ่งนั้น ถ้าหากว่าท่านเห็นว่ามันจะเกิด ถ้าหากพวกเราช่วยระงับได้ ประชาธิปไตยของเรามันถึงจะเกิดครับ สี่ปีเลือกตั้งครั้งหนึ่ง ไม่ใช่สี่ปีพวกเรามาทำลายแล้วก็บอกว่านักการเมืองแย่ นักการเมืองใช้ไม่ได้ พวกเราอยากกลับไปอยู่อย่างนั้นอีกเหรอครับ แต่ถ้าพวกเรา ใช้สภาแห่งนี้ค่อยๆพูดค่อยๆคุยค่อยๆแก้ปัญหากัน ผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกท่านต้องการหรือผู้ใหญ่ที่พวกท่านเคารพนับถือ มีโอกาสครับ แต่สิ่งที่พวกเรากำลังจะเดินผมว่ามันเป็นทางที่อันตรายนี่คือวิกฤตทางการเมืองที่เราต้องช่วยกันถูกไหมครับ นี่คือเรื่องวิกฤตทางการเมือง ครับท่านประธานช่วงทวงครับ
จบแล้วนะครับ ครับ ก็
ท่านประธานครับ
มีประท้วงเหรอ
ครับ
เชิญนะครับ
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วง ท่านรองนายกนะครับ ในข้อหกสิบเก้าครับวรรคสองครับ พูดไม่ไม่เป็นความจริงนะครับขอนิดนึงครับ ที่ผมสสทองแดงเบญจปักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ สมุทรสาครเขตหนึ่ง ในในวรรคสองนั้นครับที่ว่า พระ นะครับขอนิดนึงนะครับท่านประธานครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ กลัว ประชาชนหรือประชาชนต้อง ในประเทศเราจะเข้าใจผิดเพราะเราเป็นประเทศพุทธศาสนานะครับ การที่พระโดนสึกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ท่านไม่เข้าใจครับ จริงๆแล้วคือถ้าพระองค์นั้นไม่ได้เต็มใจ ไม่ได้เต็มใจปฏิญาณตนลาสิกขา ตรงนั้น ครับ พระจะกลับมาเป็นพระอยู่ได้ เพราะ ในหลักพระวินัยแล้ว มันอยู่ที่จิตใจครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ก็ที่จริงก็ไม่ไม่เป็นประท้วงอะไรนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะถือว่าให้ความเห็นไปอีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีจบไปยังครับ
ครับก็ ด้วยความเคารพนะครับเมื่อ พระที่ผิดพระธรรมวินัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกจับแล้ว ต้องลาสิกขาบทนั้นนะครับมีพระธรรมวินัยนะครับ บอกไว้ว่าต้อง บรรพชาใหม่นะครับไม่สามารถที่จะกลับมาห่มผ้าเหลืองได้อันนี้ตามหลักนะครับตามกฎหมายนะครับก็กราบเรียนด้วยความเคารพ สิ่งที่ผมได้กราบเรียนไปเนี่ยผมมีความจริงใจต่อสภาเราผมรักสภาเราจริงๆนะครับผมถูกตัดสิทธิการเมืองมาสิบกว่าปี ผมทนนะครับเพราะอยากเห็นประชาธิปไตยอย่างที่พวกท่านอยากเห็น ถ้าหากมีสิ่งใดเกิดขึ้นเราก็ต้องกลับไปอยู่วังวนเดิม ผมอยากร่วมมือกับพวกเราครับในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เช่นเดียวกับพวกเรารักพี่น้องประชาชนรักประเทศชาติและผมยังอยากเห็นท่านนายก อยู่เพื่อแก้ปัญหาของประเทศร่วมกับพวกเราเพื่อที่จะเดินทางไปสู่ระบบประชาธิปไตยที่พวกเราฝันไว้และเป็นประชาธิปไตยที่เอื้อให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขอบคุณครับ
ขอบคุณรัฐมนตรีนะครับ ผมถือโอกาสเรียนนะว่าที่จริงแล้วเป็นหน้าที่เราทุกคนนะ <coughs> ที่จะต้องช่วยกันรักษา ระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากสมาชิกบางท่านพูดวิจารณ์สภาของเรานะ ขอเรียนว่าผม <coughs> เคยเรียนพวกเราตลอดว่าเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เราออกกฎหมาย บังคับคนทั้งประเทศ เราต้องเป็นแบบอย่างในการเคารพกฎหมาย ถ้าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วก็ถือว่า ดีแล้วครับ อันนั้นคือสิ่งที่ อยากให้พวกเราได้มีส่วนร่วมกัน ครับส่วนฝ่ายบริหารนั้นก็เป็นหน้าที่ฝ่ายบริหารและเราก็มีหน้าที่ตรวจสอบ ส่วนการวิจารณ์องค์กรอื่นนั้นที่ผมเตือนเพราะว่าผมไม่อยากให้เราไปก้าวล่วง และเขาก็ไม่ควรมาก้าวล่วงเราเราก็ไม่ควรจะไปก้าวล่วงคนอื่น แล้วก็ความเห็นแต่ละคนนั้นก็ย่อมแตกต่างกัน คนที่ได้รับผลกระทบก็มองอย่างหนึ่ง คนที่ เป็นผู้ชนะก็คิดอย่างหนึ่งคนผู้แพ้คิดอย่างหนึ่งมันไม่จบนะครับ เรายึด ของเราว่าเราเคารพกฎหมายบ้านเมืองเป็นสิ่งที่เป็นภาระของเราในระบอบประชาธิปไตย ต่อไปก็มีรัฐมนตรีอีกท่านนะครับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับขอเชิญนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมพลเอกชาญชาติมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมขออนุญาตตอบคำถามของท่านสมาชิกนะครับเรื่องกรณีที่ท่านได้สอบถามว่ารัฐบาลนั้นได้ปล่อยปละละเลยในเรื่อง